สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเรื่องผึ้งครับ เอาละครับมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมา แปรสภาพพังผึ้งครับ นะครับแต่ก่อนมันเป็น กล้องแบบนี้ผมเฮ็ดเปิดข้าง เปิดข้างมันนี่ต้องใส่ ใส่ไขควงขันออก บัดนี้เวลามาทำความสะอาดมันยากครับบัดนี้ ยากต้องมาขันออก ผมสิแปรสภาพแบบใหม่ ผมสิ เฮ็ด เป็นบานพับเปิดข้างเนี่ยผมใช้บานพับไปแล้ว เฮ็ดบานพับเปิดข้าง เบิ่งกันเลยครับบัดนี้ ต้องขัน ต้องขันน็อตออกเอาน็อตออกเปิดข้างครับ แต่ว่ามันประหยัด ประหยัดค่าใช้จ่ายครับ อันนี้มาเฮ็ดแบบนี้มันสิง่ายการทำความสะอาด เรามันสิมาทำความสะอาดที่มาทาไข ก็สิง่าย ไฟมาล้นทำความสะอาดครับมันก็สิง่ายขึ้นครับ สามารถเปิด ข้างออกรถ เราสิมาเปิด ซองวงเผิงก็เบิ่งง่าย บ่ได้ ลำบากคือตั้งแต่เปิดข้างแบบนี้ อันนี้ต้องคลายน็อตแบบนี้หลายๆตัวครับค่อยจะเปิดเบิ่งได้ ช่วยที่คลายน็อตออกเป็นเก้าตัวสิบตัวโอ้ลำบาก แต่ว่าสว่าน ไฟฟ้าก็ซื้อมาอย่างดี ผมก็เลยไม่เฮ็ดยกนั่นแหละครับใน หม่องตั้งมันเลย ทำความสะอาดยากผมก็เลยเฮ็ดแบบใหม่ นี่ครับ เปิดข้างจังซี่บัดนี้ เวลาทำความสะอาดเฮาที่เก็บน้ำก็ง่าย นะครับ เป็นเปิดข้างแบบนี้ เวลาเฮาสิทาไข่ไหม เฮาก็เฮ็ดสะดวกกว่าเก่า ไฟก็คือยังบ่ติดบ่ล่ะ นี่ครับเวลาเฮาล้นเฮาก็ล้นง่ายๆ ล้นแล้วเราก็ทาไข่อีก เวลาเราเจ็บน้ำเราก็เปิดไปจังซี่เราก็เอาเลย เราก็สิง่าย นะครับเราที่ทาไข่เราก็ทาไปเลย ทาไข่อีกทาไข่เพิ่ม นานเข้าครับปีนี้ บ่รู้ว่ามัน เป็นจั่งใด อยู่แปลงนี้ก็ล้างตั้งแต่โดนแล้วนะกล่องซุมนี่ บ่เข้าจักกล่องซุมกล่องใหม่เนี่ย เข้าตั้งแต่กล่องเก่า มันหือมันเป็นกล่องใหม่ก็บ่จัก กล่องมันเป็นกล่องใหม่ใหม่ เพราะว่ามันเป็น ไม้มันล้นไฟให้ดำซื่อๆ เพิ่งก็เลยบ่มัก เข้าไว้ก็บ่จัก ต้องเฮ็ดหาครับ ครับทานอกทาในแล้วก็มาทาทางหน้า เสียครับทาทางหน้า ถูทางเข้า ทางเข้าทางออก แล้วก็ไฟโล้น ไฟโล้นเลยครับ ล้นก็ล้นพอประมาณบ่ต้อง ล้นคักล้นแน่ ล้นพอน ไข่เพิ่งซึมนะครับพอมันซึมมัน ซึมถึงเนี่ยไม่ ทั้งเทิงก็ล้น สิละลายแน่ ครับ แบบนี้ก็สิง่ายครับบัดนี้ ทาข้างล่างทางมันเข้านี่ล่ะเนี่ยคักๆทางมันเหยียบเข้านี่ล่ะ นะครับ นี่แบบตามคลิปนี่แหละครับ คันถ้าผู้อยาก ดัดแปลงแบบแม่ก็ได้ สำหรับคลิปนี้คันถ้าเห็นว่า ที่เพิ่มความรู้ให้กับผู้เลี้ยงผึ้งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ก็จะได้ ผู้เฮ็ดคลิปก็จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้มีกำลังใจครับ วันนี้ผมก็สิปิดไว้ครับ ใส่น็อตจากตัวหนึ่ง สองตัวจังซี่ก็พอแล้วครับครั้งนี้มีบ้านพับมาเปิดง่ายๆ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ